ที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.พร้อมด้วยพลโทกาดกรีรองผบนบยสสามห้าและคณะได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด
สืบเนื่องจากช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีเหตุการณ์ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ปะทะกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน จำนวน สาม เหตุการณ์ คือเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ช่องทางธรรมชาติดอยแหลม อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ผลการปะทะกลุ่มขบวนการเสียชีวิตหนึ่งราย และตรวจยึดของกลางยาบ้า สามแสน เม็ด และอาวุธปืนประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณบ้านปาโลอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและกลุ่มขบวนการเสียชีวิตสองรายตรวจยึดยาบ้าได้ สองแสนแปดหมื่น เม็ด ฝิ่นดิบ สี่จุดแปด กิโลกรัม อาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอกโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องและวิทยุสื่อสารอีกหนึ่งเครื่อง
ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดการปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด สอง จุด บริเวณช่องทางธรรมชาติ บ้านขอบดง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มขบวนการเสียชีวิต สอง ราย ตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน ห้าแสน เม็ด โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง และกุญแจรถจักรยานยนต์ หนึ่ง ดอก เจ้าหน้าที่ได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะเลขาธิการ
เลขาธิการ เลขาธิการปปส.กล่าวว่าได้รับรายงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บก็เดินทางมาให้กำลังใจและมอบของบำรุงขวัญโดยเน้นย้ำว่าสำนักงานปปส.ได้ให้ความสำคัญในการสนับสนุนเครื่องมือพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและนำมาซึ่งการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ